ที่ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ พลอากาศตรีสุพิชัยสุนทรบุระ รองเลขาธิการสำนักพระราชวัง เป็นประธานเชิญกระเช้าพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้บุคคล คณะบุคคล และหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนการจัดโครงการ ปูทางสู่การตื่นรู้ ธรรมนาวาวัง ภาคประชาชนรุ่นที่ 4 จังหวัดเชียงใหม่ ในวันอาทิตย์ที่ 13 กรกฎาคม 2568 ณ ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีบุคคลส่วนราชการและหน่วยงานที่เข้ารับพระราชทานจำนวน 40 ราย อาทิ จังหวัดเชียงใหม่ มณฑลฐานบกที่ 33 ตำรวจภูธรภาค 5 สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 และสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงใหม่
โดยภายหลังเสร็จสิ้นพิธีรองเลขาธิการสำนักพระราชวังได้ร่วมถ่ายภาพร่วมกับหน่วยงานที่เข้ารับมอบกระเช้าพระราชทานทั้ง 40 หน่วยงานบรรยาก
ณ เทศบาลตำบลป่าแมด อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายนุรักษ์มาประณีตองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ ร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน 998 ชุด มอบแก่ประชาชนผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดแพร่ โดยมีนายสมชัยเลิศประสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ นายอำเภอในพื้นที่ประสบภัยเป็นผู้แทนรับมอบ
จากนั้นค่ะองคมนตรีและคณะลงพื้นที่มอบสิ่งของพระราชทานแก่นายสุมนศรีโพอายุ 64 ปีผู้ป่วยติดเตียงจากโรคหลอดเลือดสมองแตกอาศัยอยู่กับพี่น้องที่มีโรคประจำตัวและนางบุญสืบศรีโพอายุ 87 ปีผู้ป่วยติดเตียงเช่นกันทั้งสองอาศัยอยู่ในหมู่ที่ 5 ตำบลป่าแมด
สำหรับสถานการณ์อุทกภัยในจังหวัดแพร่เกิดจากผลกระทบของพายุโซนร้อนวิภาได้รับความเดือดร้อน 7 อำเภอ 43 ตำบล 242 หมู่บ้าน 5,167 ครัวเรือน รวมประชาชน 14,516 คน จังหวัดแพร่ร่วมกับอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมณฑลฐานบกที่ 35 และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการช่วยเหลือประชาชนในทุกมิติอาทิการจัดตั้งครัวสนามดูแลด้านสาธารณสุขมอบถุงยังชีพกว่า 3,000 ชุดและดำเนินการฟื้นฟูเยียวยาให้ประชาชนสามารถกลับเข้าสู่ภาวะปกติได้โดยเร็วค่ะ
มากค่ะ นางกนกรัตน์ยุติรัตน์พาณิชย์จังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยนางวาสนาบุญธรรมช่วยนายอำเภอสันป่าตองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ติดตามการรับซื้อลำไยจากพี่น้องเกษตรกรที่บริเวณจุดรับซื้อลำไยภายในตำบลบ้านกลางอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ภายหลังจากที่จังหวัดเชียงใหม่และกรมการค้าภายในได้ประสานงานให้ผู้ประกอบการภายนอกมาเปิดจุดร่อนและรับซื้อลำไยแบบรูดร่วงเพื่อมาช่วยระบายผลผลิตลำไยในพื้นที่ตำบลบ้านกลางที่ได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาผลผลิตลำไยล้นตลาดและราคาตกต่ำ
จากการลงพื้นที่พบว่าจำนวนออเดอร์ลำไยที่ผู้ประกอบการได้มาเปิดรับซื้อที่จุดร่อนยังคงไม่เพียงพอต่อปริมาณผลผลิตลำไยของเกษตรกรในพื้นที่และยังมีคิวที่รอนำลำไยมาเข้าสู่กระบวนการร่อนคัดกรองอีกเป็นจำนวนมากจนเต็มโควต้าไปหลายวัน
โดยทางเกษตรกรค่ะอยากให้มีการเปิดจุดรับซื้อให้มากขึ้นเพื่อช่วยกระจายการรับซื้อไม่ให้กระจุกตัวเกษตรกรก็จะได้มีทางเลือกในการนำลำไยไปจำหน่ายในพื้นที่ใกล้บ้านได้ไม่ต้องขนผลผลิตเดินทางมาไกลเช่นเดียวกับผู้ประกอบการค่ะก็จะได้รับซื้อที่จะได้ไม่ต้องแบกรับภาระรับซื้อแต่เพียงเจ้าเดียวนอกจากนี้ค่ะยังอยากให้ช่วยปรับราคาได้ดีขึ้นเพราะเมื่อเกษตรกรสามารถระบายผลผลิตได้แล้วจะได้มีรายได้ไปต่อยอดหรือไม่ต้องขาดทุนมากจากความเสี่ยงที่ผลผลิตอาจตกค้างค่ะ
ซึ่งจังหวัดเชียงใหม่จะสะท้อนความต้องการและความเดือดร้อนนี้ไปยังผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงพาณิชย์เพื่อให้ช่วยเร่งหามาตรการและออกนโยบายในการเปิดจุดรับซื้อและเพิ่มปริมาณในการรับซื้อลำไยให้มากขึ้นให้เพียงพอหรือมีสัดส่วนที่เหมาะ ซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็ได้มอบบัตรประจำตัวคนที่ไม่มีสัญชาติไทยแก่ผู้ขอที่มีสถานะคนต่างด้าวเข้าเมืองโดยชอบด้วยกฎหมายค่ะ ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนายเอกวิทย์มีเพียรผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนตรวจเยี่ยมการให้บริการขอมีสถานะคนต่างด้าวเข้าเมืองโดยชอบด้วยกฎหมายและมีถิ่นที่อยู่ในราชอาณาจักรไทยตามพรบคนเข้าเมืองแก่บุคคลที่อพยพเข้ามาในราชอาณาจักรไทยและอาศัยอยู่มานานพร้อมมอบบัตรประจำตัวคนซึ่งไม่มีสัญชาติไทยแก่ผู้ขอมีสถานะคนต่างด้าวเข้าเมืองโดยชอบด้วยกฎหมายโดยมีนายอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนข้าราชการและเจ้าหน้าที่ปกครองเข้าร่วม
จากนั้นค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้พบปะพูดคุยกับผู้มาขอมีสถานะคนต่างด้าวเข้าเมืองโดยชอบด้วยกฎหมายพร้อมทั้งอำนวยการให้เจ้าหน้าที่บริการประชาชนผู้มาขอใช้บริการให้ได้รับความสะดวกและปฏิบัติงานให้เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดค่ะ